และเป็นพี่เลี้ยงให้คุณไปเรียนรู้และประสบความสำเร็จกับ โครงการปลดหนี้ได้ เพราะ 1. พี่วี สร้างธุรกิจมากับครูสิตาโดยการที่ไม่ได้เสียเงินตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียว นั่นก็คือได้ 1 โดยที่บวกกำไรเสียแล้ว ฉะนั้นวิธีช่องทางนี้มันง่ายมาก เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีใจในการเรียนรู้และทำตามที่พี่เลี้ยงของเราบอกมา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ สามารถทำงานควบคู่ไปได้กับอาชีพของคุณได้เลย มันไม่ เรียกอะไร ไม่มีข้ออ้างกับการจะสำเร็จในครั้งนี้ หากคุณเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในการพูดของ พี่เลี้ยงของเรา พี่วีแนะนำเบื้องต้นแค่นิดเดียวคุณเข้าไปเรียนรู้ได้เลย เพราะว่าผู้นำของเรารุ่นพี่ของเรา เขาจะบอกวิธีการคุณทั้งหมดเลย วิธีการนี้ คุณสามารถสร้างเงินได้เลย มันง่ายมาก เริ่มต้นจากจับเขาเรียกอะไรอ่ะ จับเสือมือเปล่า เหมือนพี่วีเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับครูสิตา เรียนรู้และลงมือทำได้ความสุข ได้สุขภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด และได้ความรักที่น่ารักเพิ่มขึ้นเกือบ 20 ปีเรายังมีความสุขที่สุด และคุณรู้ไหมคะ ได้การงานการเงินเข้ามา พร้อมๆกันมันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกอะไรอะ ที่สุดของชีวิตมนุษย์ก็คือสิ่งเหล่านี้ก็คือเรากล้าที่จะออกมาช่วยเหลือผู้คน พี่วีไม่เคยมีหนี้เครดิตอาจจะไม่เคยเป็นหรืออะไรไม่เคยคิดตรงนี้ว่าตัวเองเป็นยังไง แต่ใจฉันอยากจะช่วยเหลือคน ฉันเป็นกระบอกเสียงว่าเนี่ยมาทำเนี่ยมาเรียนรู้เนี่ย มันไม่ต้องเสียสตังค์เลย คุณเอาไปทำหรือแม้แต่คุณได้เคล็ดลับหรือวิธีเหล่านี้ คุณสามารถ เอาไป ปรับใช้ในธุรกิจของคุณได้เลย มันเป็นสิ่งที่แน่นอนทำเกี่ยวกับออนไลน์ เพราะว่ายุคนี้คุณมาเจอคลิปนี้ก็อยู่ในออนไลน์ ฉะนั้นมันง่ายมากสำหรับการสร้างธุรกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าโรคของโควิดเนี่ยเขาจะอยู่กับเรานานสักเท่าไหร่ เกือบ 2 ปี 3 ปีแล้วพี่น้อง พี่วีเองก็ยังไม่เคยไปกลับบ้านเมืองไทย แต่ไม่ใช่ว่าเรื่องนั้นเหล่านั้นมันจะทำให้เราไม่สามารถสื่อสารกันได้ ธุรกิจของพี่วีมีการขนส่งแพ็คของให้คุณ คุณสามารถ